จีนส่งดวงตาแห่งจักรวาล สู่ห้วงอวกาศ กล้องโทรทรรศน์ Chinese Space Station Telescope ที่พร้อมท้าทายความยิ่งใหญ่ของฮับเบิลแต่สิ่งนี้จะเปลี่ยนแปลงเกมการสำรวจอวกาศหรือไม่ ในโลกที่เทคโนโลยีอวกาศถูกครอบครอง โดยมหาอำนาจเช่นสหรัฐอเมริกาและยุโรป มานานจีนกำลังก้าวเข้าสู่สนามแข่งขันด้วยนวัตกรรมใหม่ ที่อาจทำให้ทุกคนต้องหันมามอง แต่เฝ้าดูให้ดีเพราะเรื่องราวนี้เต็มไปด้วยความน่าสนใจและคำถามที่อาจจุดประกายความเห็นต่าง องค์การอวกาศแห่งชาติจีน หรือ ซี เอ็น เอส เอ ได้ประกาศเปิดตัวกล้องโทรทรรศน์อวกาศที่ชื่อว่า Chinese Space Station Telescope CSST ซึ่งเป็นเครื่องมือสังเกตการที่ทำงานในช่วงแสงที่มนุษย์สามารถมองเห็นได้ โดยตรงมันมีกระจกหลักขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางถึง สอง เมตร ซึ่งจะช่วยให้สามารถสำรวจท้องฟ้าจากนอกโลกได้อย่างละเอียด เป็นกล้องโทรทรรศน์อวกาศระดับสูงสุดจากจีน ที่แสดงให้เห็นความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของประเทศนี้อย่างชัดเจน ลองจินตนาการดูนะครับ CSST นี้ไม่ใช่แค่กล้องธรรมดามันถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน เพื่อสังเกตการณ์ในช่วงแสงที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเหมือนกับกล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิล Hubble Space Telescope ที่หลายคนรู้จักแม้ว่าจะมีกระจกหลักขนาดแค่ สอง เมตร เท่านั้นแต่ CSST ก็เต็มไปด้วยเทคโนโลยีระดับสูงแทบทุกส่วนยกตัวอย่างเช่นระบบการประมวลผลภาพที่ช่วยลดความผิดพลาดจากการสั่นไหวของกล้องทำให้ภาพที่ได้คมชัด และน่าเชื่อถือมากขึ้นสรุปแล้วมันคือเครื่องมือที่จีนทุ่มเทเอาใจใส่ เพื่อให้สามารถแข่งขันกับยักษ์ใหญ่ในวงการนี้ ห่อได้อย่างสมน้ำสมเนื้อ และนี่คือส่วนที่น่าสนใจยิ่งขึ้น จีนได้วางแผนให้ CSST นี้สามารถถ่ายภาพได้ทั้งในมุมกว้างใหญ่โตและมีรายละเอียดที่เจาะลึกเข้าไปในส่วนเล็กๆของจักรวาลพร้อมกันจากข้อมูลที่ ซี เอ็น เอส เอ เผยแพร่ CSST มีมุมมองภาพถ่ายกว้างถึง หนึ่งจุดเจ็ดสอง ตารางองศา ซึ่งหมายความว่ามันสามารถครอบคลุมพื้นที่ในท้องฟ้าที่กว้างกว่ากล้องฮับเบิลถึง สามร้อยห้าสิบ เท่า นอกจากนี้ยังกว้างกว่ากล้องโทรทรรศน์อวกาศยูคลิด Euclid Space Telescope ของยุโรปถึง สอง เท่าด้วยซ้ำความละเอียดของภาพอยู่ที่ระดับ สองร้อย นาโนเรเดียนต่อพิกเซล ซึ่งสำหรับคนที่ไม่คุ้นเคยกับศัพท์เหลห้านี้ให้ผมอธิบายเพิ่มเติมนะครับ นาโนเรเดียนคือหน่วยวัดมุมที่เล็กมากๆ เหมือนกับการมองเห็นสายตาที่ละเอียดยิบเช่นการสังเกตการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยของดาวฤกษ์หรือโครงสร้างของกาแล็กซีความละเอียดระดับนี้ทำให้ภาพจาก CSST ชัดเจน และคงความเสถียรได้ดีเยี่ยมระหว่างการถ่ายภาพ ไม่มีปัญหาเรื่องภาพเบลอหรือไม่คมชัด ในส่วนของระบบทัศนูปกรณ์ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของกล้องโทรทรรศน์จีน ระบุว่าพวกเขาใช้วิธีการเดียวกับกล้องยูคลิดโดยออกแบบ ให้ไม่มีเสาค้ำกระจกสะท้อนแสงเหนือกระจกหลัก ซึ่งเป็นปัญหาที่มักเกิดกับกล้องโทรทรรศน์แบบเจมส์เว็บ James Webb Space Telescope ทำให้เกิดแฉกของแสงรอบดาวฤกษ์หรือที่เรียกว่าการบิดเบือนภาพผลที่ได้คือภาพจาก CSST มีคุณภาพสูงสุด ปราศจากความผิดเพี้ยนของแสงใดๆเลยเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการศึกษาสิ่งที่ละเอียดอ่อนมาก เช่น การเปลี่ยนแปลงของสสารมืด สสารลึกลับที่คิดเป็นส่วนใหญ่ของจักรวาลแต่เอ เราแทบไม่เห็นมันโดยตรงยกตัวอย่างเช่น การศึกษาว่ามันส่งผลต่อการขยายตัวของเอกภพอย่างไร หรือทำไมมันถึงกระจายตัวไม่สม่ำเสมอในจักรวาล นอกจากนี้ CSST จะถูกใช้ในภารกิจที่คล้ายกับกล้องยูคลิดขององค์การอวกาศยุโรป อี เอส เอ และกล้อง Nancy Grace Roman Nancy Grace Roman Space Telescope ของ NASA อย่างเช่นการศึกษาการขยายตัวของเอกภพ และการกระจายตัวของสสารมืดแม้ว่าจะโคจรรอบโลกในวงโคจรต่ำทำให้สามารถมองเห็นได้แค่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของท้องฟ้าแต่วงโคจรนี้มีข้อดีใหญ่คือสามารถเข้าถึงและซ่อมบำรุงจากสถานีอวกาศเทียนกง เทียนกอง ของจีนได้ง่ายดายไม่เหมือนกับฮับเบิลที่ต้องใช้ยานกระสวยอวกาศและนักบินอวกาศเพื่อซ่อมโดยตรง CSST จะรักษาระยะห่างจากสถานีเทียนกงประมาณ หนึ่งศูนย์ศูนย์ สองศูนย์ศูนย์ กิโลเมตร เพื่อรักษาการติดต่อผ่านคลื่น X-band ได้อย่างต่อเนื่องนอกจากนี้ยังมีระบบนำทางอัตโนมัติที่ชาญฉลาดพอที่จะนำตัวกล้องกลับไปเชื่อมต่อกับสถานีเพื่อซ่อมบำรุงเองโดยไม่ต้องอาศัยมนุษย์ เทคโนโลยีนี้เป็นก้าวสำคัญของจีน เพราะมันลดความซับซ้อนและความเสี่ยงในการบำรุงรักษาเมื่อเทียบกับยุคของฮับเบิลที่ต้องพึ่งพาคนจริงๆ แต่ทำไมไม่ติดตั้ง CSST เป็นส่วนหนึ่งของสถานีเทียนกงโดยตรงล่ะ คำตอบก็คือเพราะกล้องโทรทรรศน์ต้องหมุนและคงตำแหน่งได้อย่างแม่นยำในระยะเวลานานๆ การเชื่อมติดกับสถานีที่เคลื่อนไหวตลอดเวลาไม่เหมาะสมเลย เพราะอาจทำให้ภาพไม่เสถียรการออกแบบให้แยกออกมาและกลับมาซ่อมเมื่อจำเป็นทำให้ CSST สามารถทำงานได้อย่างอิสระ และมีประสิทธิภาพสูงสุด ไม่ถูกขัดจังหวะจากกิจกรรมอื่นในสถานี ในด้านข้อมูลที่ได้จากกล้องนี้จีน ประกาศว่าจะเปิดเผยข้อมูลจาก CSST แก่สาธารณชนทุกสองปีโดยที่นักวิจัยชาวจีน จะได้เข้าถึงข้อมูลก่อนอีกสองปีต่อมาแล้ว จึงเผยแพร่ไปยังนานาชาติ และนี่คือจุดที่อาจจุดประกายความเห็นต่าง บางคนอาจมองว่านี่เป็นการแบ่งปันความรู้แต่คนอื่น อาจเห็นว่ามันเป็นการควบคุมข้อมูลเพื่อประโยชน์ของจีนเองก่อนแต่เฝ้าดูให้ดีเพราะนี่อาจเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันอวกาศที่กำลังร้อนแรงขึ้น ท้ายที่สุดแล้ว CSST ไม่ใช่แค่กล้องโทรทรรศน์อวกาศที่ทันสมัยที่สุดของจีน มันยังสะท้อนถึงศักยภาพด้านเทคโนโลยีอวกาศที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วของประเทศนี้ และแสดงให้เห็นถึงความปรารถนาของจีน ที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในเวทีอวกาศโลกกลายเป็นคู่แข่งสำคัญของมหาอำนาจอย่างยุโรป และสหรัฐอเมริกาในอนาคต แต่สิ่งนี้จะนำไปสู่การร่วมมือที่ยิ่งใหญ่ หรือการแข่งขันที่ดุเดือดขึ้น คุณคิดว่าโลกอวกาศควรเปิดกว้างสำหรับทุกชาติ หรือควรถูกครอบครองโดยไม่กี่ประเทศ แบ่งปันความเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่างได้เลยครับเราชื่อ และชอบการพูดคุยที่สร้างสรรค์เพื่อช่วยให้ทุกคนเข้าใจมากขึ้น เรียบเรียงโดยจิศินอัศวกุล พิสูจน์อักษรสุภกิจพัฒนาพิทูล อัปเดตข้อมูลแวดวงวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีรู้ทันโลกไอที และโซเชียลเน็ตเวิร์กในรูปแบบ audio จาก เอ ไอ เสียงผู้ประกาศของไทย พี บี เอส ได้ที่ไทย พี บี เอส เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เทปส์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช นิวส์ สแลช เพจ สแลช เอ็นเทค รอบรู้ดูกระแสก้าวทันโลกไปกับไทย พี บี เอส ไซเทค